เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
มีแนวโน้มไหมว่าจะได้ตัวต้นตอที่แท้จริงเนี่ยคุณณัฐชาที่ศึกที่ตรวจสอบมาตลอดเนี่ย
ผมคิดว่ามีแนวโน้มที่จะได้รับรู้รับทราบแน่ๆเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราพยายามไล่ไปทีละประเด็นเนี่ยมันเริ่มปรากฏชัดขึ้น
อืม อืม
เช่นการนำเข้าปลาสายพันธุ์นี้ที่ถูกต้องตามกฎหมายมีเพียงบริษัทเดียว
อืม อืม
และหลังจากนั้นงานวิจัยจะมีกระบวนการอย่างไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ทุกขั้นตอนในการวิจัยในการทำลายในการยกเลิก
อืม
มันไม่ได้มีรายงานถูกบันทึกส่งให้กรมประมงตามขั้นตอนตามกระบวนการที่ถูกต้อง
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการอนุญาตในครั้งนั้นที่อนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็จริงแต่เป็นการอนุญาตแบบมีเงื่อนไขนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณทำผิดเงื่อนไขคือเราไม่อนุญาต
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปดูว่าแล้วในแต่ละเงื่อนไขที่เขามีไว้เนี่ยคุณทำครบแล้วหรือยัง
อืม
ถ้าเกิดคุณทำครบโอเคคุณได้นำเข้าแบบถูกต้องแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ครบวันนี้ต้องตั้งคำถามกันใหม่
อืม อืม
วันอังคารวันพรุ่งนี้
อืม
ทางคณะกรรมการจะเดินทางไปที่กรมประมงไปดู DNA Bank ของปลาว่าได้มี
อืม
ข้อมูลปลาสายพันธุ์นี้หรือไม่แล้วก็การส่งคืนอุปกรณ์การยกเลิกเรื่องซากปลาเรื่องอะไรต่างๆดูว่าเก็บไว้ที่ไหนอะไรยังไง
อืม อืม อืม
หากน้ำท่วมจริงเนี่ยมันจะไหลไปตามน้ำง่ายขนาดนั้นหรือเปล่าเราจะไปดูสถานที่จริงแล้วก็ให้กรมประมงนำเสนอ
ครับ
โปรเซสในการนำเข้าเพราะอย่างที่บอกครับปลาสายพันธุ์นี้อานุภาพการทำลายล้างมันสูงขนาดนี้แต่ทำไมกระบวนการในการติดตามนำปลาสายพันธุ์นี้เข้ามามันถึงละหลวมได้ขนาดนี้
อืม อืม
มาถึงสุวรรณภูมิจากสุวรรณภูมิไปแลบจากแลบไปทำลายลงบ่อไม่มีขั้นตอนไหนที่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐไปติดตามเลย มันเป็นไปไม่ได้แล้วถ้าเกิดกระบวนการเป็นแบบนี้เนี่ยในอนาคตเราไม่รู้อีกว่าเอกชนรายไหนจะพิเรนเอาสัตว์ที่มันดุร้ายมากกว่านี้เข้ามาหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดเอามา ดุร้ายมากกว่านี้แล้วมันสร้างผลกระทบร้ายแรงขนาดนี้จะทำยังไง
อืม
แน่นอนว่าถ้าเกิด งานวิจัยสำเร็จผลประกอบการอาจจะไปทวีคูณในบริษัทเอกชนของคุณแต่เมื่อมันไม่สำเร็จผลการขาดทุนผล
อืม
เรียกว่าผลการผิดพลาดเนี่ยมันตกกับพี่น้องประชาชนมันตกกับประเทศชาติไอ้อย่างนี้เนี่ยมันต้องมีมาตรการที่รัดกุมมากกว่านี้นี่คือสิ่งที่เรากำลังดำเนินการและก็วันพฤหัส
อืม อืม
เราก็มีการเชิญ บริษัทเอกชนอีกครั้งเป็นการเชิญครั้งที่2นะครับ
อืมครั้งแรกไม่ได้มาส่งเอกสารไม่ใช่เหรอ
เพื่อ ครั้งแรกไม่ได้มาเป็นการส่งเอกสารแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออะไรต่างๆแต่ว่าในครั้งที่2เนี่ยเราก็อยากจะถามประเด็นที่มันขัดแย้งกันอยู่เช่นกระบวนการในการทำลายซากในเมื่อเงื่อนไขบอกว่าให้คุณส่งซากให้กรมทั้งหมดแต่ว่าทำไมคุณถึงไม่ส่งซากอัน
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
อีกข้อหนึ่งบอกว่าให้ส่งคลิปตัวอย่างก่อนเริ่มการวิจัย
อืม
อันเนี้ยกรมประมงก็บอกว่าไม่ได้รับเราก็อยากจะสอบถามว่าในเมื่อเงื่อนไขมันมีอยู่ว่าก่อนจะเริ่มหมายถึงว่าปลาเนี่ยมาถึงสุวรรณภูมิ
อืม
จะมาถึงสุวรรณภูมิเหลือกี่ตัวก็แล้วแต่
อืม
ในเงื่อนไขขอ3ตัวตัดครีบตัวเสียตัวที่มีชีวิตอยู่3ตัว
อืม อืม
คุณบอกว่ามาแล้วคุณเหลือ600ตัวเพราะฉะนั้นมันมากกว่า3ตัวแน่นอนคุณต้องส่งให้กรมประมง
อืม อืม เออ อ่ะ
อันที่สองก็คือว่าเขาเขียนไว้เงื่อนไขก็คือมาตรการต้องรัดกุม
อืม
หมายถึงว่าในบ่อเลี้ยงหรือในบ่ออะไรต่างๆที่จะต้องเอามาวิจัยเนี่ยต้องรัดกุมไม่ให้หลุดออกแหล่งน้ำธรรมชาติผมคิดว่า
อืม อืมอืม
IBC ในขณะนั้นน่าจะมีข้อมูลของปลาสายพันธุ์นี้แล้วไม่อย่างนั้นจะไม่เขียนเงื่อนไขไว้เยอะแยะ
อืม อืม
มากขนาดนี้
ครับ
เพราะว่าเงื่อนไขปี 49 ในการอนุญาตนำเข้าและไม่ได้นำเข้ากับเงื่อนไขปี
อืม
53ที่อนุญาตนำเข้าแล้วนำเข้ามาเนี่ยเงื่อนไขมันต่างกัน
อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในเงื่อนไขปี 53 มีระบุไว้ชัดเจน
อืม
แล้วก็ระบุไว้ถึงขนาดว่าเมื่อยกเลิกโครงการคุณต้องส่งซาก
อืม อืม
นะไม่ใช่ว่าคุณอยู่ดียกเลิกแล้วคุณก็ฝังกบบ่อ
อืม
ฝังกบในบ่อดินในพื้นที่ของคุณ
อืม
แล้วก็ฝังกลบโรยปูนขาวแล้วก็สร้างตึกทับอย่างเงี้ยมันไม่ใช่วิธีการของกรมประมงอนุญาต
อืม
คุณต้องส่งซากให้กับ
หมายถึงกฎเกณฑ์ที่ออกมาปี53หมายถึงต้องส่งซากทั้งหมดเหรอฮะ
ใช่ครับต้องส่งซาก
ไม่ใช่แปลว่าใส่50ตัวใส่โหลไปก็ไม่ใช่
ไม่ใช่คือคุณต้องแจ้งกรมประมงว่าคุณยกเลิกและส่งซากปลาทั้งหมดให้กับทางกรมประมงได้รับรู้ส่วนกรมประมงไปทำลายหรืออะไรต่างๆแล้วจะต้องเก็บตัวอย่างใส่ขวดโหลไว้50ตัวอันนี้คือตามขั้นตอนที่กรมประมงจะต้องรับรู้แต่กรมประมงต้องรับรู้ตั้งแต่วันที่คุณยกเลิกเพื่อจะไปรับซากทั้งหมดด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกวิธีการทำลายของคุณจะเป็นอย่างไร
อืม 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 วันนั้นที่ในหนังสือผมจำคล้ายๆกับว่าเหมือนก็บอกว่าเหลือแค่50ตัวใช่ไหม
เขาบอกว่า
ค่ะ
เข้ามาเนี่ยรอด 600
เขาเอาเข้ามา 2,000 เอาเข้ามา 2,000
เอาเข้ามา 2,000
รอด 600
เอาเข้ามา 2,000 ตายระหว่างทางไป 1,400 เหลือ 600 ที่สุวรรณภูมิ
ใช่ อ่า
จาก600 ที่สุวรรณภูมิเอากลับไปแลบเนี่ยตายหมดเลย ตายหมดเลย600ตัวแล้วก็จาก600ตัวที่ตายเนี่ยก็เลยเลือกเอาซาก50ตัวเนี่ยใส่ขวดโหลฟอร์มาลีน
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋ออ่าอ่า
โหลละ 25ตัวส่งให้กรมประมงส่วนที่เหลือเนี่ยเอาฝังไว้ที่
ฮะ อืม
ในพื้นที่อยู่ในศูนย์ก็คือขุดหลุมฝังกลบโรยปูนขาวแล้วก็ต่อมาหลังจากนั้นก็สร้างตึกทับไปแล้ว
อืม
อันนี้คือวิธีการที่แจ้งว่าทำลายทิ้งซึ่งกรมประมงบอกว่าหนึ่งไม่มีรายงาน
อืม
ไม่มีการรับรายงานว่ามีการยกเลิกแล้วมีการ
อืมอืม
ฝังกลบซากแล้วมีอะไรต่างไม่มีเลยแต่ว่าทางเอกชนบอกว่ามีการแจ้ง
ไม่มีเลย อืม อืม
โดยไม่เป็นทางการคือแจ้งผ่านโทรศัพท์ว่าเลิกกันนะ ฝังกลบเรียบร้อย
อืม
ผมคิดว่ามันไม่ได้ปลาสายพันธุ์นี้มันร้ายแรงมันรุนแรงขนาดนี้ค
อืม
ุณใช้วิธีการที่มันหละหลวมขนาดนี้ไม่ได้
อืมอืม
แล้วก็ข้อโต้แย้งต่างๆที่บอกว่าโอ้โหปี56 57 58 59มีการส่งออกตั้ง 320,000 ตัว
อืม
แล้วมันจะมาเกี่ยวอะไรกับผม
เออเนี่ย อันนี้มีการส่งออกก็แปลว่ามีการเพาะเลี้ยงเพื่อจะเป็นปลาสวยงาม เป็นยังไง
อันเรื่องนี้ก็มีการคุยกับในอนุกรรมาธิการกับท่านอธิบดีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
ก็เราก็ได้มีในกรรมาธิการมีนักวิชาการเนี่ยนะครับมีนักวิชาการ
อืม
จากมหาลัยต่างๆมีที่เกี่ยวข้องกับพันธุ์สัตว์น้ำ
ครับ
เราไปดูข้อมูลนะครับว่าการส่งออกปี 56 ถึง 59 เนี่ยมันเป็นสุญญากาศของปลาสายพันธุ์นี้คือไม่ได้อยู่ใน
อืม อืม
list บัญชีปลาต้องห้ามและก็ไม่ได้อยู่ใน
อืม
list บัญชีปลาอนุญาตณขณะนั้นข้อมูลในการส่งออกทั้งหมดเขียนว่าปลาหมอเทศข้างลายแต่ชื่อวิทยาศาสตร์เดียวกัน
อืม
อันนี้เราก็ไปดูอีกว่าอ่ะถ้าเกิดปลาสายพันธุ์นี้แม้กระทั่งชื่อมันยังไม่มีเลยณขณะนั้น แต่ว่ามีการนำส่งออกเราก็บอกว่าการที่จะส่งออกได้เนี่ยมันมีอยู่2ทาง
อืม
1ปลาสายพันธุ์นี้มันไม่ได้มีอยู่ในประเทศไทยมาก่อน
อืม
1ก็คือแอบนำเข้ามาจากประเทศกานาแล้วมาเพาะแล้วก็ขายไป
อืม
320,000ตัว
อืมอืม
กับ2ก็หาจากในแหล่งท้องถิ่นในแหล่งพื้นถิ่นนี่แหละแล้วก็ส่งออกอันนี้เราก็ไปดูอีกว่าอันไหนมันสมเหตุสมผลที่สุดคุณส่งไปทั้งหมด
อืม
320,000 ตัว
ฮะ
เป็นมูลค่าเงินประมาณ 1.5 ล้านคุณขายตัวหนึ่งประมาณ5 บาทเป็นปลาแปลก
ครับ ครับ
เป็นปลาที่มันมีสีดำๆตรงคางเหมือนเคราอะไรเงี้ยเป็นปลาแปลกบางคนอาจจะชอบอาจจะไม่ถึงขนาดปลาสวยงาม
อ่า ฮะ
แต่ว่าการที่คุณจะไปลักลอบนำเข้าจากประเทศกาหน้า ขนใส่เครื่องบินมาขนใส่เรือมาแล้วก็มาแอบนำเข้าไม่รู้ว่า
อืม
จะโดนจับหรือเปล่าเพื่อที่จะมาขายตัวละ5 บาทเนี่ยผมคิดว่าไม่สมเหตุสมผล และก็คุณต้องใช้มูลค่าในการนำเข้ามาแอบนำเข้ามาเนี่ยคุณต้องลงทุนเท่าไหร่ถึงจะนำมาขายตัวละ5
อืม
บาทได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแอบนำเข้ามาเพื่อจะมาขาย 320,000 ตัวตัวละ5 บาทในช่วงเวลาปี 56ถึง59เนี่ยผมคิดว่ามันยังฟังไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่
อืม แล้วคิดว่าจะเป็นปลาหมออื่นใช่ไหม
แต่อีกฝั่งหนึ่ง ที่น่าจะสมเหตุสมผลคือปลาสายพันธุ์นี้พบเจอครั้งแรกในราชอาณาจักรไทยครั้งแรกเลยนะครับพี่ยุทธคือปี
อืม อืม
2555 ที่ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเราเจอปลาสายพันธุ์นี้ครั้งแรกเมื่อปี 55 และประมงก็ได้รับข้อมูลในการที่จะต้องเข้าไปปราบปรามเข้าไปจับเข้าไปแหล่งต่างและก็ได้มีรายงานว่ามันระบาดไปแล้ว
ห้าห้า อืมอืม
มันระบาดไปไกลมากเพราะฉะนั้นปี 55 เริ่มระบาดแน่นอนว่าเมื่อมันระบาด นัก เรียกว่านักเพาะพันธุ์ปลาหรืออะไรต่างๆเขาเห็นแล้วว่ามันเทาสีดำหรืออะไรต่างๆมันแปลกๆไม่เหมือนปลาอันอื่นมันระบาดอยู่ในพื้นถิ่นพื้นที่ในประเทศไทยก็อาจจะเอาปลาที่เป็นแปลกอันนี้เอาไปขายโดยไม่ต้องลงทุนนำเข้ามาจากต่างประเทศหมายความว่าไงครับหมายความว่ามันเอาไปขายหลังจากมันระบาดลุกลามแล้วเพราะมันมีรายงานชัดเจนว่าระบาดเริ่มต้นปี
อืม อ๋อ อืมอืมอืม ครับ
55 แต่มันไม่ได้มีการส่งออกปี
อ๋อ
55 มันมีการส่งออกปี 56 ถึง 59
คือมันไม่ใช่ต้นตอที่เข้ามาตั้งแต่แรก
ครับ
ตั้งแต่แรกมันน่าจะมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นการนำส่งออกเนี่ยมันอาจจะเป็นผลพวงหลังจากการที่หลุดออกแหล่งน้ำธรรมชาติไปแล้วระบาดไปแล้ว
ระบาดแล้ว อืมแล้วก็เลยมีการจับเอามา ทำให้มันสวยงามกลายเป็นปลาสวยงามส่งออกไปตัวละ5 บาทอะไรที่ว่านี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่คิดว่าจะเป็นกรณีก็มีคนอื่นลักลอบเอาเข้ามาแล้วก็มาเพาะพันธุ์ปลาสวยงามขายแล้วก็เป็นสาเหตุให้เกิดการระบาดได้คุณกายไม่คิดอย่างนั้น
ครับ ใช่ ยังฟังดูแล้วยังไม่มีน้ำหนักซึ่งวันนั้นเนี่ยในที่ประชุมเราก็ได้หารือกันหลายๆคนว่า
อืม
เอ๊ะสุดท้ายไอ้เรื่องส่งออกนี่มันยังไงเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องส่งออกเนี่ยทางหลายๆฝ่ายทางที่ดีเองหรืออะไรต่างๆเองก็ดีเนี่ยในการที่มีการนำมาพูดหักล้างเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำหนักเนื่องจากว่าวันนี้เรากำลังหาต้นตอโดยเราย้อนณเวลาไปวันที่
อืม อืม อืม
ปี55เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเคลียร์ประเด็นตอนปี55ก่อน
อืม อืม
ส่วนหลังปี56 57จะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เราต้องเคลียร์ปี55ให้ได้ก่อนสุดท้ายว่ามันหลุดมาจากไหน
อืมอืม ครับครับซึ่งก็ให้บังเอิญว่าที่พบครั้งแรกๆก็ที่ใกล้ๆกับจุดที่เอกชนเขาเพาะพันธุ์เนี่ยไอ้เขาวิจัยนี่ถูกไหม
ครับ ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามบังเอิญเจอสถานที่ใกล้ๆแหล่งพอดี
อืม เมื่อวานนี้อธิบดีกรมประมงบอกน้องไบรท์
ค่ะ
ว่าเมื่อปี62 60ใช่ไหม
60
ยังไงนะคุณกายฟังตรงนี้
เจ้าหน้าที่ของกรมประมงอะค่ะเมื่อตอนปี 60 นะคะขอเข้าไปตรวจสอบบ่อเพาะเลี้ยงของ CPF ก็ที่ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาสมุทรสงครามนี่แหละค่ะคือตอนนั้นมันมีการระบาดแล้วเจ้าหน้าที่กรมประมงก็เลยขอเข้าไปตรวจสอบที่บ่อนี้เพื่อจะหาสาเหตุเกี่ยวกับการระบาดก็มีการทอดแหลงไปในบ่อเพาะเลี้ยงพบว่ามีปลาหมอคางดำอยู่ในบ่อก็เลยเก็บตัวอย่างจากครีบและชิ้นเนื้อมารักษาไว้ที่ห้องเก็บตัวอย่างของกรมประมง
อืม อืม
อันนี้ท่านบอกอย่างนั้นค่ะ
แต่มันเป็นเมื่อปี60
ใช่ไม่ใช่ตอนที่ปี 54 มกรา
อ่า ข้อมูลนี้น่าสนใจไหมคุณกาย
น่าสนใจครับเพราะว่าอันนี้เป็นการจับในบ่อในพื้นที่
ในบ่อที่เคยทำวิจัยเลยอ่ะ
ใช่ในบ่อที่เคยทำวิจัยมันยังพบเลย
อืม
นี่ขนาดในจุดวิจัยมันยังพบเลยและก็ที่ หมุดหมายสำคัญเลยคือห่างจากนั้นเพียงไม่กี่กิโลในตำบลเดียวกันแท้ๆเนี่ยข้ามกันเพียงแค่หมู่เนี่ยมันก็เจอปลาสายพันธุ์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนั้นเนี่ยมันเกิดสถานการณ์รุนแรงขึ้นตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อืม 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 อืม
จะมาบอกว่าโอ้ยผมเอาเข้ามาตั้งแต่ตั้ง14ปีที่แล้วมันจะมาระบาดวันนี้ได้ไง
อืม
คุณพูดผิดมันไม่ได้เพิ่งระบาดวันนี้แต่คุณต้องพูดใหม่ว่ามันระบาดมา14ปีแล้วแต่มันไม่มีใครสนใจ
อืม อืม อืม
มันไม่มีใครที่จะ ไปจริงจังกับการ
อืม
ระงับยับยั้งจนสุดท้ายมันบานปลายมาถึงทุกวันนี้
ครับครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคือหาต้นตอแต่กรมประมงเขาบอกว่ากฎหมายก็ไม่มีเอาผิดนะต้องไปปรับแก้กฎหมายกันคุณกาย
ครับ ก็ในส่วนของกฎหมายของกรมประมงเนี่ย วันก่อนที่ได้คุยกับท่านทิบดีคือสูงสุดก็คือห้ามนำเข้าอีก
อ่า
ซึ่งห้ามนำเข้าอีกเนี่ยก็ไม่รุนแรง
อืม
ที่จะสามารถคืนระบบธรรมชาติให้กับประชาชนได้
อืม อืม
แต่ผมเองเนี่ยคิดเหมือนทางท่านทิบดีเลยก็คือว่าการรับผิดชอบของมนุษย์เนี่ยมันมีสองอย่าง
อืม
เวลามนุษย์จะคิดจะรับผิดชอบเนี่ยหนึ่งก็คือว่ารับผิดชอบตามกฎหมายกำหนด คือกรอบกฎหมายมีการกำหนดไว้แค่ไหนยังไงก็รับผิดชอบตามกฎหมายว่าไป
อืม อืม
อันนี้คือการตัดสินใจของมนุษย์
อืม
อีกอันหนึ่งคือการรับผิดชอบตามจิตสำนึก
ครับ
มนุษย์จะรับผิดชอบตามจิตสำนึกว่าจิตสำนึกมีมากน้อยแค่ไหนว่าเฮ้ยเรากำลังทำผลส่งผลกระทบต่อธรรมชาติส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน เกษตรกรคนไทยสิ้นเนื้อประดาตัวต้องเปลี่ยนอาชีพ เราไม่ควรทำอย่างนั้น เราจะต้องออกมาช่วยเหลือเขา อันนี้ตามจิตสำนึกที่เขามี เพราะฉะนั้นจะมีมากน้อยยังไงก็แล้วแต่ดูว่าจะรับผิดชอบแค่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจมีสองทาง
อ่า อืม
ในเมื่อกฎหมายอาจจะไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นจิตสำนึกมีเท่าไหร่ก็ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยให้มากที่สุด
ครับอ่ะแต่ต้องรอการยืนยัน ก็คงจะใช้ไม่นานละตอนนี้เพราะกรม
ครับ
กระทรวงเขาบอก 7 วันใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะรายงาน
ของคุณกายก็น่าจะอีกไม่กี่วันนะ
ใช่คือตอนนี้เป็นเรื่องที่ดีก็เพราะว่าทางท่าน รัฐมนตรีเองก็ประกาศตั้งคณะทำงานที่จะสืบหาข้อเท็จจริง ซึ่งน่าจะทำงานใกล้เคียงกันกับทางอนุกรรมาธิการที่เราเริ่มมาแล้ว2
อืม
เดือนเนี่ยเราก็ไปได้ไกลมากแล้ว
อืม
และเดี๋ยวยินดีที่จะส่งข้อมูลประสานกันด้วย เพราะว่าอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติอาจจะมีจำกัด ก็ให้อำนาจฝ่ายบริหารได้ไป
ครับ
สืบค้นข้อมูลต่อ แต่อย่างน้อยๆ
ครับ
อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่อย่างหลายๆคนที่เปลี่ยนอาชีพไปแล้ว หรือหมดเนื้อหมดตัวไปแล้วได้ชื่นใจขึ้นมานิดนึงว่า
อืม
เราได้หาต้นตอสาเหตุของการแพร่ระบาดคนที่ทำลายเขาได้
อืมอืมอ่าก็น่าตกใจบ่อในพื้นที่คุณนี่เกลี้ยงเลย800บ่อนะ
ครับ
ไม่เหลือเลยแม้แต่บ่อเดียวที่รอดเลยเหรอ
ไม่เหลือเลยครับ คือผมเนี่ย ขอนิดเดียวพี่ยุทธคือก่อนหน้านี้เนี่ย ผมไปแก้ปัญหาเรื่องหอยแครงชาวบ้าน
เออ
หอยแครงนอกน้ำจืดในช่วงประมาณปี66ประมาณเดือนสิงหากันยาช่วงนี้ครับ
ฮะ ฮะ เออ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเยียวยาช่วยเหลือชาวบ้านกันเรียบร้อย แล้วผมก็ไปเดินดูบ่อชาวบ้านแล้วก็ไปแซว
อืม
เกษตรกรคนหนึ่งบอกโอ้ยพี่ในบ่อปลาเต็มเลยอุดมสมบูรณ์เหลือเกินชาวบ้านโกรธแต่ว่าเฮ้ยสสพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่ต้องพูดใหม่นะเพราะว่านี่คือความเรียกว่าความเสียหายของเขาเขาเลี้ยงกุ้งแล้ว
เอา ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้
ผมไม่รู้ผมเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมเอาเข้ามาทำแล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจตัวเองตลอดคือเราไปหลุดปากแซวชาวบ้านบอกว่าโอ้โหบ่อพี่นี่ปลาเต็มเลยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะพี่นะเขาบอกว่าเฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้สสนี่คือหายนะของประเทศไทยนะผมบอกเอ๊ะทำไมเขาพูดอย่างนั้นก็เลยได้เริ่มต้นนั่งคุยกันตั้งแต่เดือนกันยาปี66แล้วผมก็เอามาตั้งกระทู้ถามในสภา
อ๋อ อืม อืมอืม อ๋อ อืม
ตอนนั้นพยายามจะขอกระทู้สดแล้วแต่มันไม่ได้เพราะว่าเรื่องมันดูเบาอ่ะมันก็เลยเราก็เลยตั้งกระทู้ทั่วไปตอนนั้นท่านรัฐมนตรีชัยยาเป็นคนมาตอบกระทู้ผม
ครับ อืม อืม อืมอืม
แกก็บอกว่าเพิ่งทราบข้อมูลว่ามันร้ายแรงขนาดนี้เดี๋ยวจะหามาตรการในการช่วยเหลือณวันนั้นเนี่ยผมตั้งกระทู้เดือนตุลาคมปี 2566 และหลังจากนั้นผมก็จัดกิจกรรมเรื่องปลาคางดำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนท่านรัฐมนตรี ธรรมนัสเนี่ยก็ติดต่อมาว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นยังไง
อืม
และแกก็ไปลงพื้นที่
อืม
เสร็จปุ๊บก็พยายามทำมาเรื่อยๆจนเดือนพฤษภาแกบอกว่าเรื่องนี้มันร้ายแรงมากต้องประกาศเป็น
อืม
ยกระดับเป็นวาระแห่งชาติ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บวาระแห่งชาติผมก็ยังไม่รู้ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าผมก็เลยต้องขยับมาตั้งกระทู้สดเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาคือต้องตั้งกระทู้สดขึ้นมาถามอีกรอบนึงว่าสุดท้ายแล้วมาตรการมันเป็นยังไงเพราะว่าพอเข้ามาเป็นวาระแห่งชาติแล้วมันยังไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไร
ฮะ ครับ เออเออเออ
นี่ คือไล่เรียงที่มาก็เลยพี่ยุทธอาจจะเห็นว่าทำไมติดตามเรื่องนี้จังเลยแต่ว่ามันคือเป็นปัญหาหนักของเกษตรกรจริงๆครับ
อ๋อ ครั้งแรกที่ปีที่แล้วยังโอ๊ยปลาชมขนาดนี้สบายเลยชาวบ้านว่าเลย
ใช่
อันนั้นแหละที่มาถูกไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ณวันที่ผมถามตอนนู้นเนี่ยยัง10จังหวัดอยู่ยัง10จังหวัด12จังหวัดประมาณนี้ณวันที่ผมถามกระทู้สดเมื่อต้นเดือนก็ประมาณ14จังหวัดที่ระบาดแต่ณวันที่คุยกับพี่ยุทธในวันนี้16จังหวัดคิดดูว่ามันไวขนาดไหน
อ่ะและ อืม คาดว่าเดี๋ยวอีก2 วันอาจจะเป็น17หรือ18
ใช่ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวตามดูวันนี้รอดูไปคุยกันตอนบ่ายที่สมุทรสาครนะฮะ
ครับ ครับครับใช่ครับ
ขอบคุณมากคุณณัฐชาครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณบายคุณพี่ยุทธครับ